สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวข้างนอกนะคะ กับเด็กสองคน วันนี้มีต้มยำไก่ใส่เส้น ใส่เส้นเล็ก วันนี้อากาศดีมาก เหมาะกับการนั่งข้างนอกนะคะ How's the food? อร่อยใช่ไหม อร่อยค่ะ ปกติแล้วเด็กเขาจะไม่ชอบกินข้าวกับพวกต้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาชอบกินกับเส้นเส้นเล็ก เด็กกินเส้นสองคนนี้ คุณแม่ก็บางวันก็กินง่าย บางวันก็กินแซนด์วิช บางวันก็กินสปาเกตตี้ ส่วนมากจะไม่ค่อยชอบกินอาหารไทยมากเท่าไหร่ ส่วนมากเน้นไปทางอาหารของฝรั่งมากกว่านะคะสองคนนี้ ทุกวันกินข้าวแต่ละอย่างไม่เหมือนกันทั้งสองคน คนพี่กินกับข้าวไทยได้ คนน้องจะเลือกหน่อยหนึ่ง คนน้องจะชอบกินพวกเส้นมากกว่าพวกอาหารไทย ปกตินี่สองคนเขาจะไปกินที่แวกกามาม่าจะชอบแวกกามาม่า Where can you show me your face? Hello. <laughs> กินอย่างอร่อยอร่อย ไม่ต้องปรุงมากนะคะสองคนนี้เขากินจืด ปกติแล้วเขาไม่ค่อยจะชอบให้เติมพวกซอสมากเท่าไหร่ แคลเซียมมันไอโซเดียมมันเยอะ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย ตอนนี้ขยับมาดูคุณพ่อนะคะ คุณพ่อทำอะไรคะคุณพ่อ คุณพ่อทำอะไร What are you doing? Show me what you do.
คุณพ่อจะชอบออกกำลังกาย แต่ล็อกดาวน์มานี้ไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แต่ในบ้าน กินแล้วก็อยู่แต่ในบ้านนั่งนั่งนั่งนอนนอน คุณพ่อยังไม่ฟิตเท่าไหร่นะคะตอนนี้ Fit and firm. You're not fit and firm yet because 3 months in the house only, didn't go anywhere for exercise, only home, <laughs> home only.
I like just walking in and out of the house.
Yes, I know.
Walking up and down, up the stairs and then back.
Yeah.
Yeah, this is that.
คุณพ่อนี่จะชอบพวกเครื่องแบบนี้นะคะ เหวี่ยงเหวี่ยง ดีนะคะ Good job. กลับมาที่เดิม แม่ไม่เห็นหน้าหนูเลยอะลูก วันนี้วันแรกที่ว่าได้ออกมานั่งข้างนอก ตั้งแต่ล็อกดาวน์มกรา ไม่สิ้นเดือนมกราจนถึงวันนี้เลยนะคะ คือไม่ได้ออกไปไหนเลย อยู่แต่กับบ้าน เพราะอากาศด้วยแหละ อากาศหนาว หนาวฝนตก คืออากาศจะดีเมื่อวานกับวันนี้ ดีสุดๆ ไหนโชว์เด็กกินเส้นหน่อยสิ น่าอร่อยเนาะ ต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเล็ก คนนี้คนพี่ อายุ 10 ปี คนนี้คนน้อง คนนี้คนน้อง จะ 8 ขวบเดือนมิถุนายน คนนี้คนน้อง ห่างกัน 2 ปี พากันอยู่บ้านเล่น ไม่ได้ออกไปไหนมาก อยู่แต่บ้าน สวยเนาะ คนนี้หวังมากเลยนะอนาคตคนนี้ หวังว่าเขาจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรซุปเปอร์สตาร์นะคะ คนนี้ ไม่รู้จะไปตามหวังได้หรือเปล่า แม่อยากให้เป็นมากเลย แม่จะส่งให้เป็นนางสาวไทย นางงามโลก ไม่รู้จะได้หรือเปล่า หวังหวัง คนเล็กนี่จะให้เดินแบบ แม่จะปั้นสุดฤทธิ์คนนี้ <laughs> You can speak.
No.
<laughs> นางอายกล้อง Is it spicy? No. ใส่พริก 3 เม็ด แต่ว่าไม่บด Yeah, alright. บดไม่ได้ เผ็ดมากก็กินไม่ได้อีก รีวิวการกินอาหารไทย ปกติชอบไปกินแวกกามามาใช่ไหมสลานะ Normally you go for Wagamama.
Mm.
ไปกับมาม่าอร่อย เป็นอาหารเหมือนของคนญี่ปุ่นนะเนาะ วันนี้ก็มาแชร์การอาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษว่าเราอาศัยกันแบบไหนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอที่เราลงไปนะคะ ถ้างั้นวันนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ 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 บ๊ายบาย